กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของไอ้แม็กกากเดนสังคมกันเพื่อน ที่ฉันทำลงไป ไม่ได้ตั้งใจ ก้าวถลำลงไป อยู่ในเหวลึกลึกเกินไปให้จะร้องทำไมนะครับร้องเป็นตีใหญ่กันเลยทีเดียวไอ้แม็กเองมันไม่ได้คู่ควรกับเพลงนี้กันเพื่อน ตัวของไอ้แม็กเองนะเป็นอาชญากรก่อคดีมามากมายติดคุกมาหลายหนกันเพื่อน มันก่อคดีลักทรัพย์มันก่อคดีข่มขืนเด็กกันเพื่อน ติดคุกเป็นว่าเล่นเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเรื่องสนุก วันดีคืนดีมันได้รับการปล่อยตัวออกมาแทนที่มันจะกลับตัวกลับใจแต่มันไม่ใช่แบบนั้นตัวของไอ้แม็กมันเลวโดยกมลสันดานกันเพื่อน ความชั่วอยู่ในสายเลือดของมันกันเพื่อน มันตัดสินใจจ้างผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอมีอาชีพขับรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าโบทกันเพื่อน น้องผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าน้องกะทิกันเพื่อน เธอเองเป็นคนนิสัยดี เธอเองหารายได้เสริมโดยการขับรถรับจ้าง ตัวของไอ้แม็กมันก็จ้างเธอกันเพื่อนให้ไปส่งแถวนครปฐม ปรากฏว่าในระหว่างที่เดินทางตัวของไอ้แม็กมันเล่นละครตบตาเธอกันเพื่อน บอกว่าเมารถบอกว่าจะอาเจียนก็เลยให้เธอจอดรถข้างทาง จังหวะนั้นเองเธอยังไม่ทันระวังตัวกันเพื่อน น้องกะทิเธอเองเป็นคนอัธยาศัยดี เธอเองเป็นคนมีน้ำใจเห็นผู้โดยสารป่วย เธอก็เลยจอดรถปรากฏว่าไอ้แม็กมันใช้ความใจดีของเธอใช้สายโทรศัพท์รัดไปที่คอของน้องกะทิกันเพื่อน เธอเองพยายามต่อสู้แบบสุดชีวิต แต่ตรงนี้เองมันสู้แรงผู้ชายไม่ได้ ตัวของไอ้แม็กฆาตกรรมสำเร็จกันเพื่อนฆ่าน้องกะทิตายคารถ หลังจากนั้นมันก็เอาศพน้องกะทิไปทิ้งข้างทางกันเพื่อน ตัวของไอ้แม็กมันเอารถของน้องกะทิไปขายได้เงินมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันเพื่อน นี่คือสิ่งที่มันก่อ นี่คือเวรกรรมที่มันทำกันเพื่อน เรื่องราวของไอ้แม็กการละครกากเดนสังคมรายนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับอาชญากรรายนี้กันสักนิดหนึ่งกันเพื่อน ตัวของไอ้แม็กเองมันมีชื่อจริงๆว่านายณรงค์ศักดิ์แช่ผู้กันเพื่อนอายุ สามสิบห้า ปี ชื่อเล่นว่าแม็กกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นตัวของไอ้แม็กมันไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งกันเพื่อน เนื่องจากว่าชื่อของมันอยู่ที่ทะเบียนบ้านกลาง เหตุผลที่ชื่อของมันอยู่ที่ทะเบียนบ้านกลาง เนื่องจากว่ามันติดคุกบ่อยญาติอาจจะคัดชื่อออกจากทะเบียนบ้านกันเพื่อน ตรงนี้เองก็เลยไปอยู่ที่ทะเบียนบ้านกลางไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งกันเพื่อน ประวัติของไอ้แม็กแบบบางๆกันเพื่อนช่วงประมาณปี ห้าสิบ ตัวของไอ้แม็กก่อเหตุลักทรัพย์ หลังจากนั้นปี ห้าสอง ห้าสาม กันเพื่อน ตัวของไอ้แม็กก่อเหตุกระทำชำเราข่มขืนเด็กหญิงสาวอายุไม่เกิน สิบห้า ปีกันเพื่อน เรียกว่ามันข่มขืนสองเคสกันเลยทีเดียวกันเพื่อน ตรงนี้เองทำให้ตัวของไอ้แม็กต้องจระเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำเป็นระยะเวลาประมาณ สิบสาม ปีกันเพื่อน ติดคุกกันแบบยาวๆกันเลยทีเดียวกันเพื่อน หลังจากไอ้แม็กพ้นโทษออกมาในปี หกหก แทนที่ไอ้แม็กมันจะคิดได้แทนที่ไอ้แม็กมันจะกลับตัวกลับใจปรากฏว่ามันยังเป็นคนเลวคนเก่าคนเดิมกันเพื่อน ความเลวของมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงกันเพื่อน มันออกตะเวนลักทรัพย์เหมือนเก่าเหมือนเคยกันเพื่อน ตรงนี้เองก่อเหตุในเขตพื้นที่สภ.บางใหญ่สภ.ชัยพฤกษ์ในเขตจังหวัดนนทบุรีกันเพื่อน ไอ้แม็กเองมันจะมีแหล่งกบดานอยู่แถวนนทบุรีกันเพื่อน หลังจากปีหกหกมันก่อเหตุมาประมาณ สองสาม ครั้งหลังจากนั้นมันย้ายถิ่นฐานไปแถวพัทยากันเพื่อนตรงนี้เองมันออกตะเวนเช่ารถกันเพื่อนใครที่อยู่แถวพัทยาจะเห็นใบหน้าของไอ้แม็กติดตามร้านรถเช่าเนื่องจากว่ามันไปหลอกเช่ารถเขาแล้วไม่ยอมเอาไปคืนกันเพื่อนผู้เสียหายหลายสิบรายมูลค่าหลายแสนบาทกันเพื่อนเช่ารถแล้วเอาไปขายต่อลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของไอ้แม็กมันก็ซัดเสพเนจรมาอยู่แถวนนทบุรีอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนจนกระทั่งเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของไอ้แม็กมันได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องทรายอายุประมาณยี่สิบห้าปีกันเพื่อนตัวของน้องทรายเองนะเป็นหญิงสาวหน้าตาดีเธอเองมีบ้านพักอยู่แถวบ้านดอนขวาวกันเพื่อนตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมตัวของไอ้แม็กเห็นว่าหญิงสาวคนนี้หน้าตาดีมันก็เลยทักแชทมาหากันเพื่อนมีการจีบกันผ่านโลกโซเชียลและประเด็นสำคัญตัวของน้องทรายมีผัวอยู่แล้วกันเพื่อนแรกเริ่มเดิมทีเลยน้องทรายมีผัวกันเพื่อนเธอเองอยู่กับผัวผัวเองเป็นคนขยันขันแข็งกันเพื่อนแต่พอไอ้แม็กทักมาหาเท่านั้นเธอเองก็เปลี่ยนใจไปชอบพี่แม็กซะงั้นกันเพื่อนพี่แม็กบอกว่าเคยติดคุกมาคดีฆ่าตำรวจกันเพื่อนอ้างกับน้องทรายว่าเคยติดคุกมาคดีฆ่าตำรวจน้องทรายบอกมักขนาดกันเพื่อนหลังจากคุยกันได้ประมาณ สองสาม วันตัวของน้องทรายตัดสินใจหนีไปอยู่กับไอ้แม็กกันเพื่อนไม่รู้ว่ามันมีคารมดียังไงตัวของน้องทรายถึงหลงเชื่อตัวของน้องทรายตัดสินใจทิ้งผัวที่เคยรักกันมาไปอยู่กับไอ้แม็กเฉยกันเพื่อนตัวของไอ้แม็กก็เลยพาน้องทรายขึ้นสวรรค์นำกันอองลองอองลองจับสองขาชัยโยให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองไอ้แม็กมันก็เลยพาน้องทรายเล่ร่อนกันเพื่อนย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆกันเพื่อนไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่บ้างไปเช่าโรงแรมม่านรูดอยู่บ้างอยู่ไม่เป็นหลักแหล่งกันเพื่อนโดยไอ้แม็กมันอ้างกับน้องทรายว่ามันมีอาชีพในการรับซื้อรถเถื่อนกันเพื่อนรับซื้อรถจากบ่อนต่างๆเอาไปขายต่อนี่คือสิ่งที่ไอ้แม็กมันเล่าให้น้องทรายฟังน้องทรายเองก็หลงเชื่อกันเพื่อนหลังจากน้องทรายหนีไปได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์กันเพื่อนครอบครัวก็ตามหาสุดท้ายท้ายสุดน้องทรายก็เลยพาไอ้แม็กมาอยู่ที่บ้านกันเพื่อนส่วนผัวเก่าของน้องทรายน้องทรายเตะทิ้งไปกันเพื่อนบอกว่าเจอของใหญ่ของยาวมาจากเรือนจำตรงนี้หนูมากขนาดเอาพี่แม็กเป็นผัวดีกว่ามันเร้าใจดีกันเพื่อนผัวเก่าก็เลยเดินน้ำตาตกสะพายกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเดินออกจากบ้านน้องทรายไปส่วนไอ้แม็กก็เดินเข้าบ้านเท่ๆไปแล้วบอกว่าผมจะเริ่มต้นใหม่กันเพื่อนหลังจากนั้นไอ้แม็กก็ช่วยครอบครัวน้องทรายกันเพื่อนทำมาหากินครอบครัวน้องทรายเองเขามีอาชีพในการขายของตามตลาดนัดไอ้แม็กก็ไปบ้างไม่ไปบ้างกันเพื่อนวันดีคืนดีของดีดมันก็ไปวันดีคืนดีของตายมันก็นอนลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนส่วนมากแล้วไอ้แม็กมันจะออกไปข้างนอกกันเพื่อนออกไปหาเพื่อนมันมันอ้างว่ามันไปทำงานที่บ่อนมันอ้างว่ามันไปรับซื้อรถกันเพื่อนครอบครัวของน้องทรายเขาก็ให้โอกาสมันกันเพื่อนในเมื่อน้องทรายรักตรงนี้ครอบครัวก็ไม่ได้ว่าอะไร พ่อแม่ของน้องทรายก็ตบบ่าไอ้แม็กเบาๆบอกเริ่มต้นใหม่ก็แล้วกันจะผิดพลาดมายังไงเขาก็ให้อภัยกันเพื่อนดูเหมือนว่าชีวิตของไอ้แม็กกำลังจะไปได้สวยกำลังจะไปได้ดีแต่มันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นมันก่อคดียาวเป็นหางว่าวมาแล้วกันเพื่อนมันแค่ต้องการหาที่อยู่เป็นหลักแหล่งมันแค่ต้องการหาที่กบดานเท่านั้นสุดท้ายท้ายสุดลายมันก็ออกกันเพื่อนในวันที่สิบเอ็ดกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนตัวของไอ้แม็กมันต้องการเงินด่วนมันต้องการหาเงินใช้ตรงนี้เองมันก็เลยติดต่อหาเครือข่ายของมันว่าต้องการอะไรไหมเดี๋ยวมันจะจัดมาให้กันเพื่อนเครือข่ายที่มันเคยขโมยรถเครือข่ายที่มันเคยติดต่อไว้บอกว่าต้องการรถเก๋งสักคันหนึ่งมีนายตำรวจต้องการเอาไปให้ลูกสาวเขาใช้กันเพื่อนหลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่สิบเอ็ดกันยายนตัวของไอ้แม็กมันตัดสินใจเดินทางไปในเขตพื้นที่สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดกันเพื่อนอยู่หน้าบริเวณโรงพักพระโขนงกันเพื่อนตรงนี้เองไอ้แม็กมันทำทีไปยืนรอรถหลังจากนั้นมันก็กดเรียกรถกันเพื่อนผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าโบ๊ทตรงนี้เองมันก็เลือกไปเรื่อยกันเพื่อนจนกระทั่งไปเจอน้องกะทิกันเพื่อนน้องกะทิเองมีชื่อจริงๆว่านางสาวทิติรัตน์ชาติพุทธกันเพื่อนอายุสี่สิบเจ็ดปีเธอมีอาชีพเสริมในการขับรถรับจ้างกันเพื่อนความจริงแล้วไม่ใช่อาชีพหลักของเธอเวลาเธอว่างๆเธอจะออกมาขับรถกันเพื่อนอุปนิสัยเธอเองเป็นคนร่าเริงแจ่มใสกันเพื่อนส่วนพฤติกรรมของเธอเป็นสาวทอมกันเพื่อนตรงนี้เองน้องกะทิก็ได้รับการเรียกรถจากไอ้แม็กกันเพื่อนหลังจากนั้นเธอเองก็มารับไอ้แม็กอยู่บริเวณหน้าซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดกันเพื่อนตัวของไอ้แม็กมันขึ้นรถมาเสร็จแล้วมันก็ให้น้องกะทิมาส่งที่จังหวัดนครปฐมกันเพื่อนซึ่งในการเรียกแอปครั้งนี้มันจะระบุปลายทางอยู่แล้วกันเพื่อนน้องกะทิรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะมาส่งที่นครปฐมเธอเองก็โทรปรึกษาญาติญาติบอกว่าอย่าไปส่งเลยมันไกลเนื่องจากว่ามันดึกแล้วกันเพื่อนกว่าจะกลับมาอาจจะเป็น สามสี่ ทุ่มตรงนี้เองน้องกะทิบอกว่าไม่เป็นไรขอวิ่งรอบสุดท้ายก็แล้วกันอยากจะมีเงินเข้าบ้านอยากจะมีเงินเข้าไปเลี้ยงดูครอบครัวกันเพื่อนน้องกะทิก็เลยตัดสินใจมารับไอ้แม็กกันเพื่อนหลังจากนั้นน้องกะทิกับไอ้แม็กก็ขี่รถออกจากสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดกันเพื่อนมุ่งหน้ามาที่จังหวัดนครปฐมกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของไอ้แม็กมันก็นั่งรถมาเรื่อยๆกับน้องกะทิกันเพื่อนตัวของไอ้แม็กเองมันนั่งอยู่ข้างหลังเบาะน้องกะทิกันเพื่อนจนมาถึงบริเวณบ้านต้นลานกันเพื่อนอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัปปะทวนอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมบริเวณแห่งนี้จะเป็นทุ่งนากันเพื่อนข้างๆทุ่งนาก็จะมีต้นกล้วยเยอะแยะไปหมดกันเพื่อนมันเป็นที่เปี่ยวที่ลับตาคนพอขี่รถมาถึงตรงจุดนี้ตัวของไอ้แม็กมันก็เปิดการแสดงกันเพื่อนมันสะกิดน้องกะทิเบาๆบอกว่าตัวของมันเองกำลังจะอ้วกกันเพื่อนมันเมารถหนักขนาดตัวของน้องกะทิก็เลยตัดสินใจจอดรถข้างทางกันเพื่อนเพื่อให้ไอ้แม็กลงไปอ้วกเพื่อให้ไอ้แม็กลงไปพักกันเพื่อนจังหวะที่น้องกะทิจอดรถอยู่ข้างทางนี้เองตัวของไอ้แม็กมันได้ตัดสินใจใช้สายชาร์จโทรศัพท์รัดไปที่คอน้องกะทิกันเพื่อนมันนั่งอยู่ข้างหลังมันก็เอาของไปที่คอรั้งใส่กับเบาะกันเพื่อนตรงนี้เองน้องกะทิก็ดิ้นทุรนทุรายกันเพื่อนเธอเองพยายามยื้อยุดเธอเองพยายามสุดกระชากตัวเองออกจากเบาะรถกันเพื่อนแต่ตรงนี้เองเธอสู้แรงผู้ชายไม่ไหวกันเพื่อนตัวของไอ้แม็กมันตัวใหญ่ตัวยังกับควายกันเพื่อนตรงนี้เองแรงมันดีกันเพื่อนไม่รู้ว่ามันไปเสพตัวไหนมา มันรั้งน้องกะทิจนขาดใจตายคามือกันเพื่อน หลังจากน้องกะทิขาดใจตายตรงนี้เองตัวของไอ้แม็กมันตัดสินใจ อุ้มร่างของน้องกะทิลงไปทิ้งข้างทางกันเพื่อน ทิ้งห่างจากบริเวณถนนประมาณสามเมตรเท่านั้นเองกันเพื่อน โยนทิ้งข้างทางเหมือนไม่มีราคาเหมือนผักเหมือนปลานี่คือสันดานของไอ้แม็กกันเพื่อน ความเร็วระยำของมันเกินจะบรรยายจริงๆกันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของไอ้แม็กมันก็ขี่รถไปที่บ้านน้องทรายกันเพื่อน ขี่รถไปอ้างกับพ่อตากับแม่ยายกับน้องทรายว่ามันได้รถมาใหม่กันเพื่อน ตรงนี้เองครอบครัวของน้องทรายก็รู้สึกดีใจกันเพื่อน ชี้ชาผัวเราได้รถมาใหม่ตรงนี้เองน้องทรายก็ยิ้มแป้นกันเลยทีเดียวกันเพื่อน ตัวของไอ้แม็กบอกว่ารถคันนี้มันรับมาจากบ่อนกันเพื่อน เป็นรถหลุดจำนำมามันจะเอามาขายต่อ ตัวของไอ้แม็กมันบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้ามันจะเอาไปขาย หลังจากนั้นมันก็นอนอยู่ที่บ้านเมียมันกันเพื่อน ในระหว่างนี้เองนะครับญาติๆของน้องกะทิกันเพื่อนพยายามติดต่อหาน้องกะทิแต่ติดต่อไม่ได้กันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็เลยไปแจ้งความกันเพื่อน แจ้งความคนหาย ตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ช่วยตามหาญาติๆก็ประกาศตามหาตามเพจต่างๆกันเพื่อน ประกาศคนหายเนื่องจากว่าตอนนั้นเองยังไม่เจอศพยังไม่เจอร่างกันเพื่อนทำได้ดีที่สุดก็แค่ประกาศคนหายกันเพื่อน ในจังหวะนั้นเองตัวของไอ้แม็กมันได้มีการนำรถไปขายกันเพื่อนให้กับขบวนการซื้อรถผิดกฎหมายซื้อรถเถื่อนกันเพื่อน ขายไปขายมาจนรถคันนี้ไปอยู่ที่ภูเก็ตกันเพื่อน ไปอยู่กับสิบตำรวจโทหญิงท่านหนึ่งกันเพื่อน มีชื่อว่านางสาวหยาดทิพย์คันสิทธิ์กันเพื่อน คนคนนี้เป็นตำรวจตมกันเพื่อน ซื้อรถต่อไปจากไอ้แม็กเป็นมือสุดท้ายกันเพื่อน เอาไปขับเฉิดฉายในตมหน้าตาเฉยกันเพื่อน ซื้อรถต่อจากไอ้แม็กไปในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทกันเพื่อน นี่คือสิ่งที่สิบตำรวจโทหญิงท่านนี้ทำกันเพื่อน ซื้อรถเถื่อนไปใช้งานซะงั้นกันเพื่อน หลังจากนั้นนะตัวของไอ้แม็กมันก็กลับมาที่บ้านน้องทราย แล้วก็ใช้ชีวิตแบบปกติกันเพื่อน ตรงนี้เองนะก็มีการตามหาน้องกะทิอยู่เรื่อยๆกันเพื่อน พยายามตามหาพยายามประกาศหาจากญาติๆของน้องกะทิกันเพื่อน ปรากฏว่ามีพลเมืองดีท่านหนึ่งกันเพื่อน เขาเองไปตัดหน่อกล้วยกันเพื่อน อยู่บริเวณริมทางที่เกิดเหตุพอดีกันเพื่อน ปกติแล้วเขาเดินผ่านจุดนี้บ่อยแต่ไม่เคยได้กลิ่นอะไรเลยกันเพื่อน ผ่านไปผ่านมาหลายวันไม่เคยได้กลิ่น แต่วันนี้เองเขาอยากได้หน่อกล้วยไปปลูกที่อื่นกันเพื่อน ก็เลยตัดสินใจเดินฝ่าป่ากล้วยเข้าไปกันเพื่อน ป่ากล้วยนี้อยู่ข้างทาง ปรากฏว่าไปเจอร่างของน้องกะทินอนเสียชีวิตอยู่ข้างป่ากล้วยกันเพื่อน ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน พลเมืองดีท่านนี้ก็ไม่รอช้า ตัดสินใจยกหูโทรศัพท์เก้งกลางไปที่สภ.นครชัยศรีกันเพื่อน บอกว่ามีคนตายอยู่ข้างถนนให้มาตรวจสอบด่วนๆ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อน พอมาเจอร่างของน้องกะทิก็ค้นดูตัวตรงนี้เองมีเอกสารครบกันเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่บัตรประชาชน มีรูปพรรณสันฐานตามที่มีการประกาศตามหาก่อนหน้านั้นกันเพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นครชัยศรีก็เลยโทรแจ้งญาติของน้องกะทิให้มาตรวจสอบกันเพื่อน มายืนยันรูปพรรณสันฐานว่าใช่น้องกะทิที่ตามหาหรือไม่ ทันทีที่ญาติมาถึงกับร่ำไห้ด้วยความเสียใจกันเพื่อน สภาพศพของน้องกะทิเน่าเปื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อน เธอเองนอนอยู่ข้างทางกันเพื่อน สภาพใบหน้าเละตุ้มเป๊ะกันเลยทีเดียว ตรงนี้ไม่อยากบรรยายเยอะกันเพื่อน ถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้วายชนก็แล้วกัน น้องกะทิเสียชีวิตมาหลายวันแล้วกันเพื่อนประมาณ เจ็ดแปด วัน ญาติได้แต่ร่ำไห้กอดคอกันกันเพื่อน ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปักหลักปักใจเชื่อกันเพื่อนว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม เนื่องจากว่าลักษณะการตายตายแบบผิดธรรมชาติกันเพื่อน หลังจากนั้นนะเมื่อเจอร่างเมื่อเจอศพตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการสืบสวนในลักษณะของคดีฆาตกรรมกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นมันเป็นคดีสูญหายกันเพื่อน แม้ว่าพยานหลักฐานการเรียกรถเรียกโบ๊ทตรงนี้เองจะชี้ไปที่ตัวไอ้แม็กแต่ตอนแรกเองยังจับกุมตัวมันไม่ได้ เนื่องจากว่ายังไม่เจอศพกันเพื่อน มันเป็นแค่คดีสูญหายจึงไม่สามารถจับกุมตัวมันได้ แต่เมื่อเจอศพแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ทำงานง่ายขึ้นกันเพื่อน หลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานกันเพื่อน ใช้เวลาเพียงข้ามคืนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถแกะรอยไปตามจับกุมตัวไอ้แม็กได้ที่บ้านพักของน้องทรายกันเพื่อน ซึ่งการจับกุมครั้งนี้นะไม่ใช่ข้อหาฆาตกรรมกันเพื่อน ไม่ใช่ข้อหาชิงทรัพย์ แต่เป็นข้อหาลักทรัพย์ก่อนหน้านั้นกันเพื่อน เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกลัวมันหนีกันเพื่อนก็เลยเอาหมายจับเก่าไปจับมันไว้ก่อนกันเพื่อน ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยคุมตัวมันไปที่ภาคเจ็ดกันเพื่อน เป็นชุดสืบภาคเจ็ดมาจับกุมตัวไอ้แม็กกันเพื่อน หลังจากนั้นก็มีการนวดไอ้แม็กเบาๆกันเพื่อน ตรงนี้เองไม่แน่ใจว่านวดไปนานขนาดไหน ตัวของไอ้แม็กถึงกับตัวงอกันเลยทีเดียวกันเพื่อน ตัวของไอ้แม็กมันมีการกระซิบบอกนักข่าวว่ามันโดนตำรวจกระทืบกันเพื่อน แต่ตรงนี้เองก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหลี่ยมโจรของมันหรือเปล่า เป็นเหลี่ยมคุกของมันหรือเปล่า อ้างว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทำร้ายกันเพื่อน หลังจากตำรวจนวดอยู่นานสองนานตรงนี้เองเขาก็ไม่ได้นวดมันเปล่าๆกันเพื่อน เนื่องจากว่ามีการชโลมน้ำมันมวยให้มันด้วยให้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เองเขามีพยานหลักฐานกันเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อระหว่างตัวของไอ้แม็กกับตัวของน้องกะทิ ในระหว่างที่มีการจ้างรถกันหรือแม้แต่กล้องวงจรปิดไทม์ไลน์มันชัดเจนว่าตัวของไอ้แม็กมีการนำรถไปขายนำรถมาตรงนี้เองมันชัดเจนกันเพื่อน จนในที่สุดตัวของไอ้แม็กมันก็เลยรับสารภาพว่ามันเป็นคนลงมือก่อเหตุครั้งนี้กันเพื่อน ตอนแรกเองมันรับสารภาพกันเพื่อน ผมไม่แน่ใจว่ามันรับสารภาพเพราะกลัวโดนซ้อมอีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่สุดท้ายท้ายสุดในวันที่ ยี่สิบ กันยายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงนี้เองจะมีการคุมตัวไอ้แม็กไปฝากขังกันเพื่อน ปรากฏว่าไอ้แม็กมันกลับลำกันเพื่อน มันบอกว่ามันไม่ได้ทำกันเพื่อน มันอ้างนู่นอ้างนี่อ้างคนอื่นกันเพื่อน มันบอกว่ามีคนก่อเหตุสองคนร่วมกับมัน นั่นก็คือน้องทรายกับไอ้เอ็มกันเพื่อน คือตัวของไอ้แม็กมันไม่ได้ปฏิเสธว่ามันอยู่ในขบวนการกันเพื่อน แต่มันบอกว่ามันมีคนร่วมขบวนการมากกว่านี้ ไม่ใช่มันแค่คนเดียวกันเพื่อน ตอนแรกมันรับจบไปแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่รับเจ็บกันเพื่อน ตรงนี้เองมันบอกแบบนี้กันเพื่อน มันมีการขอปากกาขอกระดาษกันเพื่อน แล้วก็เขียนจดหมายน้อยมาให้นักข่าวกันเพื่อน มันบอกว่าไอ้เอ็มเป็นคนลงมือลัดคอน้องกะทิกันเพื่อน ส่วนตัวนางนกต่อนั่นก็คือน้องทรายก็นั่งไปด้วยกันเพื่อน ส่วนไอ้แม็กเองเป็นคนนั่งดูเฉยๆกันเพื่อน มันไม่กล้าห้ามเอ็มเนื่องจากว่าไอ้เอ็มดุ ตรงนี้เองมันก็เลยปล่อยเลยตามเลยกันเพื่อนมันมีแค่หน้าที่ขับรถไปขายเท่านั้นมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในมุมนี้กันเพื่อนไม่ได้ลงมือฆ่ามันอ้างบอกว่าตัวของมันฆ่าคนไม่เป็นถ้าข่มขืนคนมันถนัดกันเพื่อนมันบอกว่ามันไม่เคยมีคดีฆ่ามาก่อนมันมีแค่คดีข่มขืนกันเพื่อนแม้มันจะอ้างข้างๆคูๆแบบนี้นะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่ได้ปล่อยผ่านกันเพื่อนเขาก็พยายามไปแกะรอยไปหาข้อมูลมาปรากฏว่าไทม์ไลน์มันชัดเจนกันเพื่อนตัวของไอ้แม็กมันก่อเหตุคนเดียวกันเพื่อนไม่มีเมียของมันนั่นก็คือน้องทรายรวมถึงเพื่อนของมันนั่นก็คือเอ็มไปด้วยแม้แต่คนเดียวกันเพื่อนมันฉายเดี่ยวมันโชว์เดี่ยวแต่ตรงนี้เองมันไม่อยากติดคุกคนเดียวมันก็เลยร่วมสังคายนาเอาเพื่อนมันไปด้วยกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดหลักฐานมันไม่เพียงพอไม่สามารถเอาผิดน้องทรายได้และตัวของไอเอ็มมีตัวตนจริงๆหรือไม่ตำรวจก็ยังไม่รู้กันเพื่อนเนื่องจากว่าไอ้แม็กมันพูดลอยๆหาที่มาที่ไปไม่ได้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยลงบันทึกจับกุมแค่ไอ้แม็กคนเดียวแล้วก็แจ้งข้อหาให้มันด้วยกันสองข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าชิงทรัพย์ผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายกันเพื่อนอัตราโทษก็คือตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตกันเพื่อนสองก็คือซ่อนเร้นอำพรางศพอัตราโทษหนึ่งปีกันเพื่อนนี่ก็คือสองข้อหาใหญ่ที่ตัวไอ้แม็กได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนพอมันโดนแจ้งข้อหาเท่านั้นกันเพื่อนไอ้แม็กก็เกิดการแสดงอีกหนึ่งรอบหนึ่งครามันเอาหัวโขกลูกกรงห้องขังกันเพื่อนเสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้งกันเลยทีเดียวนักข่าวถามว่ามึงโขกทำไมตรงนี้เองไอ้แม็กมันบอกเคลียร์กันเพื่อนถ้าผมจะติดคุกคนเดียวแบบนี้ผมไม่ยอมถ้าเมียผมไปด้วยเพื่อนผมไปด้วยอันนี้พอคุยกันได้กันเพื่อนตัวของไอ้แม็กมันร่ำไห้ด้วยความเสียใจกันเพื่อนเดินหยองแหยงหยองแหยงนึกว่าลูฟี่ใส่หมวกฟางก้มท้องงองแงกันเพื่อนตรงนี้เองร้องไห้กระซิกกระซิกไม่อยากจะติดคุกบอกผมไม่อยากทำแบบนี้ผมไม่อยากทำแบบนี้ผมไม่เคยทำแบบนี้ตรงนี้เองขอความเป็นธรรมให้ผมด้วยกันเพื่อนนี่คือน้ำตาหยดสุดท้ายของไอ้แม็กก่อนที่มันจะจอรีเข้าไปอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนตอนนี้เองไอ้แม็กถูกฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนส่งตัวยาวๆยกมือบายบายจากโลกภายนอกเข้าไปสู่โลกภายในซึ่งตรงนั้นเองก็ไม่ใช่ปัญหากันเพื่อนเนื่องจากว่ามันอยู่ในคุกมากกว่าอยู่ข้างนอกอยู่แล้วแต่รอบนี้เองอาจจะนานหน่อยกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดก็ได้แต่หวังว่ากฎหมายไทยจะทำอะไรสักอย่างกับคนแบบนี้กันเพื่อนคนบางคนไม่ควรให้โอกาสก็อย่าให้โอกาสมันเลยกันเพื่อนคนแบบไอ้แม็กมันชั่วเกินคนชั่วโดยกมลสันดานกันเพื่อนอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างในน่ะดีแล้วกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของไอ้แม็กกันเพื่อนกากเดนสังคมผู้ยังใช้ชีวิตโลดแล่นอยู่ในเส้นทางสายอาชญากรรมกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม